I like this right here. Yeah, yeah.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพอบุ้งกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ เป็นเดือนนะคะ ก็ที่หายไปเนี่ยก็เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นนะคะ ก็กลับไทยใช่ไหมสามอาทิตย์ก็แล้วก็ไปเที่ยวสิงคโปร์อีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ พอกลับมาก็ยุ่งกับงานที่ร้านนะคะ จน ไม่ได้ทำวิดีโอเลยนะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ บุ้งได้ไปเห็นวิดีโอของทาง Cetaphil Thailand มานะคะ เกี่ยวกับ เจ็ด วิธีนะคะของการใช้ Cetaphil Gentle Skin Cleanser นะ ที่เรายังไม่เคยรู้นะคะ พอบุ้งมาดูเนี่ย แล้วบุ้งก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่เคยใช้วิธีพวกนี้มาเลยบุ้งก็เลยคิดว่าเลือกมาสามวิธีนะคะ ที่บุ้งคิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็หลายๆ คนอาจจะอยากลองเหมือนกันนะคะ โอเค ถ้าใครอยากรู้นะคะ ว่ามีวิธีอะไรบ้างก็ไปติดตามกันเลยค่ะ โอเคนะคะ แล้วบุ้งก็เตรียมอุปกรณ์มาวางไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยอุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็มีนี่เลย Cetaphil Gentle Skin Cleanser นะคะ for all skin type อันที่ สอง ก็คือเป็น Cetaphil นะคะ Gentle Skin Cleansing Cloth นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะในรูปแบบกระดาษทิชชู่เปียกนะจ๊ะ ซึ่งวิธีแรกวันนี้นะคะที่บุ้งจะลองก็คือการใช้ Cetaphil Gentle Skin Cleanser นะคะ เป็น Makeup Remover ซึ่งเขาบอกไว้ว่าใช้ได้ทั้งตัวที่เป็นแบบขวดแบบนี้นะคะ หรือว่าใช้ตัวที่เป็น Gentle เอ่อ Skin Cleansing Cloth ซึ่งวันนี้นะคะบุ้งจะลองตัวที่เป็นทิชชู่เปียกดีกว่านะคะ เพราะว่าบุ้งเนี่ยเเดินทางทุกปีนะคะ แล้วก็เดินทางค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว เวลาเราขึ้นเครื่องใช่ไหมเราก็จะไปหาน้ำไปหาอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถพกอะไรที่เป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นเครื่องได้ด้วย เขาเช็ดเครื่องสำอางได้จริงไหมเดี๋ยวเรามาลองกันเลย จะเริ่มแล้วนะจ๊ะ ก่อนที่จะเช็ดเครื่องสำอางนะคะบุ้งก็ขอเก็บผมนิดนึง วันนี้เราจะมาเผยผิวให้ดูเลยนะคะ อย่าเพิ่งตกใจหลังจากที่บุ้ง ล้างเครื่องสำอางออกนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ฮอร์โมนกำลังพลุกพล่านนะคะ เป็นสิวสาวนะจ๊ะผลิตภัณฑ์เขานะคะก็จะเป็นเหมือนแบบว่า เป็นกระดาษทิชชู่เปียกแบบนี้นะคะ ซึ่งแผ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไม่รอช้าเช็ดเลยดีกว่าบุ้งจะเช็ดให้ดูครึ่งหน้านะคะ ก่อนเห็นไหมอะไรออกมาเครื่องสำอางนะคะ โอ้โห ออกมาลุบลับลุบลับเลย นี่ถือว่าเช็ดได้โอเคเลยนะ นี่คิ้วที่ว่ากันน้ำติดทนก็ออกนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้าง เห็นความเห็นความแตกต่างระหว่างข้างนี้นะคะ กับข้างนี้ไหมเอ่ย นี่จะเปิดให้ดู โอ้โห ต่อไปนะคะบุ้งจะมาลองเช็ดในส่วนที่เป็นตานะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ออกยากที่สุดนะจ๊ะ โอเค แต่วันนี้บุ้งไม่ได้ใช้มาสคาร่าที่เป็น waterproof นะคะ ซึ่งอาจจะเช็ดออกได้ง่ายหน่อยนะคะ ปวด เป็นยังไงล่ะก็แนะนำนะคะ เวลาที่เราเช็ดอะไรพวกนี้ที่ใช้ wipes เนี่ย พยายามเบามือนะคะ เฮ้ จะบอกว่า ตอนนี้อ่า เมคอัพหลุดหมดแล้วนะคะ จากที่ดูเนี่ยก็คือเท่าที่ให้ดูนะคะเห็นไหมเขาก็ค่อนข้างจะเช็ดสะอาดเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคิ้วเนี่ยออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ตาอายไลเนอร์นะคะออกหมดเลย แล้วก็มาสคาร่าที่ไม่ใช่ waterproof เนี่ยก็ออกนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะแนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้แต่งหน้าที่เป็นหนักมากๆ แต่ว่าจะเหมาะกับการแต่งหน้าในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เราไม่ได้ลงลงพื้นหนามาก ไม่ได้ใช้มาสคาร่าที่เป็น waterproof หรืออะไรพวกนี้นะคะ โอเคนะคะ วิธีแรกจบไปแล้วนะ มาลองวิธีที่ สอง ต่อกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือการใช้ Cetaphil Gentle Skin Cleanser นะคะ ในการสครับหน้านะคะ เราก็มาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ที่บุ้งใช้ก็มีอยู่ไม่เยอะนะคะ ก็มีแค่ Cetaphil Gentle Skin Cleanser นะคะ มีข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็น้ำผึ้ง ซึ่งในสูตรของทาง Cetaphil ที่เขาบอกมาเนี่ย ก็จะเป็นตัว Cetaphil ผสมข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาล แต่ว่าวันนี้เนี่ยบุ้งจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะบุ้งจะใช้เป็นน้ำผึ้งแทน เพราะน้ำผึ้งเนี่ยช่วยในเรื่องของต้านการอักเสบนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนียนนุ่มด้วยนะคะบุ้งก็จะเริ่มจากการเทข้าวโอ๊ตนะคะ ลงไปเลย ก็ใช้ในปริมาณที่เราอยากได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะบุ้งก็จะทำการหยด Cetaphil ลงไปนะคะสักประมาณ สามสี่ ปั๊มนะคะ แล้วก็ ผสมกับน้ำผึ้งนะคะ ลงไปเลยโอเค นี้แล้วเราก็ผสมเลยนะคะ พอผสมได้หนืดๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมสครับหน้ากันเลยค่ะโอเคพอได้มาแล้วนะคะปุ้งก็จะเอามาทำการแปะไปที่หน้านะคะ นี่นี่ถ้ามันแห้งไปนะคะ เราสามารถหยดน้ำลงมานิดหนึ่งนะคะผสมไปด้วย มันจะได้เหลวกว่านี้นิดนึง โอเคข้อดีของการใช้ oatmeal นะคะ ในการสครับหน้านะคะก็คือมันจะไม่บาดหน้าเรานะคะ ไม่เหมือนเม็ด bead ทั่วๆไปนะคะ เพราะว่ามันจะนุ่มกว่าด้วยนะคะบุ้งคิดว่ามันทั่วหน้าแล้วนะคะบุ้งก็จะทิ้งไว้นะคะ เป็นการมาร์กหน้าไปในตัวนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะเราเดี๋ยวเรามาล้างออกกันค่ะในระหว่างที่รอ สามสิบ นาทีนะคะบุ้งก็อยากที่จะมาแชร์นะคะ สูตรมาร์กหน้านะคะ ที่บุ้งคิดว่าได้ผลนะ แล้วก็บุ้งลองมาแล้วมัน work มากจริงๆนะคะ นอกจากเราผสมน้ำผึ้งแล้วนะคะ เรายังสามารถเติมพวก ขมิ้นนะคะไปได้นะคะแล้วก็สามารถผสมน้ำมะนาวลงไปนะคะเพราะตัวน้ำมะนาวเนี่ยมันจะช่วยทำให้ รอยแผลเป็นจากสิวนะคะหายไวขึ้นนะจ๊ะโอเค โอเคนะคะหลังจากครบสามสิบนาทีแล้วนะคะเราก็มาล้างหน้าออกกันเลยดีกว่าใช้น้ำล้างนะคะแล้วก็อารมณ์แบบว่าอารมณ์แบบว่าสครับหน้าไปด้วยในตัวนะจ๊ะ โอเคนะคะผลลัพธ์ที่รู้สึกนะหลังจากที่ล้างออกเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือหนึ่ง fresh มากจะรู้สึกแบบว่า ผิวมันจะนุ่มอะทำอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะสำหรับการสครับหน้าหรือว่ามาสก์หน้านะจ๊ะค่ะแล้วก็มาถึงวิธีสุดท้ายนะคะที่น่าลองเลยทีเดียวนั่นก็คือการใช้ Cetaphil Gentle Skin Cleanser นะคะในการเตรียมผิวก่อนการแต่งหน้าเพื่อช่วยทำให้เครื่องสำอางของเรานะคะติดทน ซึ่งวิธีนะคะก็หยด Cetaphil นะคะลงไปบนฟองน้ำนะหลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆกดนะคะ ลงไปบนผิว ถ้ามันแห้งนะคะเราก็สามารถเติมไปได้นะคะ ซึ่ง ตัว Cetaphil นี่ค่อนข้างจะซึมไวนะคะคือมันจะไม่ไม่ไม่ได้เหนียวติดอยู่บนหน้านะคะแต่ว่ามันจะทำให้หน้าเราเนี่ยเหมือนมีแบบว่าเหมือนมีเป็นฟิล์มของมอยเจอไรเซอร์เนี่ยเคลือบบนหน้าอยู่นะคะนี่บุ้งเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะคะลงเมคอัพเลยนี่บุ้งจะใช้รองพื้นของ Estee Lauder Double Wear นะคะแล้วบุ้งหยดลงมือนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ใช้ฟองน้ำนี่แหละลงไปเลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วบุ้งก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมคอัพใสๆนะคะ เบาๆเองนะ บุ้งไม่ได้ปัดมาสคาร่าหรืออะไรเพราะว่าขี้เกียจแล้วนะคะ บุ้งก็ได้ทดลองวิธีการใช้ Cetaphil นะคะ Gentle Skin Cleanser เนี่ยครบทั้ง สาม วิธีแล้วนะคะ ก็ชอบวิธีไหนกันบ้าง โดยส่วนตัวสำหรับบุ้งแล้วเนี่ยมัน work ทั้ง สาม วิธีเลย ตั้งแต่เช็คเครื่องสำอางนะคะมาสก์หน้าสครับหน้านะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถใช้เตรียมผิวนะคะในการแต่งหน้าได้ด้วยแหละ ถ้าใครอยากลองทั้ง เจ็ด วิธีเนี่ย ก็อย่าลืมไปซื้อ Cetaphil มานะคะ แล้วก็หลังจากลองแล้วเนี่ยมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะบุ๊กก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย